ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Black Desert Mobile ทุกท่านที่ผ่านมาชมคลิปนี้กันนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็จะเป็นคลิปอัปเดตประจำสัปดาห์ของวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะจะมีอะไรเพิ่มมาใหม่บ้างก็ไปรับชมกันเลยครับผมอย่างแรกที่เพิ่มเข้ามานั่นก็คือหมู่บ้านกิจกรรมเทอร์เมียนนะฮะเพื่อนๆสามารถเข้าไปในหมู่บ้านนี้ได้ทางหน้ากิจกรรมหรือจะกดที่ไอคอนตามรูปเลยนะฮะที่หมู่บ้านเวเรียนอกเหนือจากนี้ก็ยังมี quest พิเศษให้ทำอีกด้วยโดย quest นี้ก็จะให้เพื่อนๆทำกิจกรรมต่างๆในหมู่บ้านเช่นมินิเกมนะฮะตกปลาและอื่นๆต่อมาก็คือการปรับสกิลของอาชีพ Darkness นะฮะ โดยสกิลที่จะปรับก็จะมี หก สกิล นั่นก็คือ หนึ่ง สกิล Rain of Despair นะฮะ สกิลนี้เมื่อใช้ก็จะติดสถานะ Super Armor ให้กับตัวละครนะครับ แต่ยังไม่สามารถใช้ใน Arena ได้นะฮะ เพิ่มเอฟเฟกต์ Knockback เมื่อโจมตีสำเร็จและฟื้นฟู mana แปด หน่วยนะครับ สอง สกิล Elemental Hunt นะฮะ ปรับให้สถานะ Super Armor ของสกิลนี้ใช้ได้ใน Arena แล้วนะครับ สาม สกิล Seed of Disaster นะฮะ ก็คือเอาสถานะ Super Armor ของสกิลนี้ออกนะครับ สี่ สกิล Spirit Legacy นะฮะ สกิลนี้ก็จะปรับเทคโนโลยีเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นนะฮะ เมื่ออยู่ในม่านมืดของสกิล นั่นก็คือฟื้นฟูพลังเวทเพิ่มขึ้นจาก ห้า หน่วยเป็น สิบ หน่วยนะฮะ เพิ่มระยะเวลาพรางตัวจาก หนึ่งจุดห้า เป็น สาม วินาที และเพิ่มระยะเวลาเพื่อลดความเสียหายจากผู้เล่นอื่นจาก หนึ่งจุดห้า วินาทีเป็น สาม นะฮะสกิลที่ห้านะครับ Twilight Rush สกิลนี้ก็จะเพิ่มระยะการโจมตีของสกิลให้ไกลขึ้นนะฮะ และยังสามารถใช้สกิลอื่นหลังจากใช้สกิลนี้ได้อย่างลื่นไหลมากขึ้นอีกด้วยนะครับ สกิลที่หกนะครับ Scattering Darkness นะฮะ สกิลนี้ก็จะลด mana เมื่อติดสถานะของ buff นี้นะฮะ จากใช้ mana สอง หน่วยเป็น หนึ่ง หน่วยนะครับ อาชีพต่อมาที่ถูกปรับสกิลนั่นก็คือ Berserker นะฮะ จะมีสกิลที่ปรับทั้งหมด สอง สกิลนะฮะ นั่นก็คือ หนึ่ง สกิล Reckless Blow นะฮะ สกิลนี้ก็จะลด damage เพิ่มเติมของเทคโนโลยี Effect for Death Power ลงนะฮะ จาก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนสกิลที่สอง สกิล Madness Liberation นะฮะ สกิลนี้ก็จะปรับลดความเสียหายที่ได้รับจากผู้เล่นอื่นลดลงนะฮะ จาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของ Battlefield หรือสงครามทวีปนะฮะ อันนี้ก็จะปรับไอเทมที่ใช้เข้าเล่นนะฮะ จากชิ้นส่วนมิติจะเปลี่ยนเป็นเหรียญทะเลทรายและเหรียญฮาดูมแทนนะครับ ในส่วนของ Family Dispatch นะฮะ ก็จะเพิ่มจำนวนตัวละครที่สามารถส่งไปเก็บความรู้ map ฮาดูมเพิ่มขึ้นนะฮะ จาก หนึ่ง ตัวเป็น สอง ตัว ก็จะทำให้ผู้เล่นใหม่สามารถเก็บความรู้ของ monster ฮาดูมได้ไวขึ้นนะฮะ ในหน้านี้ก็จะเพิ่มจำนวนของคนงานที่จะส่งไปรวบรวมทรัพยากรต่างๆได้เยอะขึ้นมากกว่าเดิมนะฮะ จำนวนของคนงานที่จะส่งไปก็ขึ้นอยู่กับเลเวลของบ้านหลักของเรานะฮะ ยิ่งเลเวลสูงก็จะยิ่งส่งคนงานได้เยอะขึ้นนะฮะ และจะเพิ่มคนงานได้สูงสุด แปด คนเมื่อบ้านหลักมีเลเวล แปด นะครับ ในหน้านี้ก็จะเพิ่ม ยู ไอ ในการยกเลิกคนงานเมื่อเราส่งไปรวบรวมทรัพยากรได้แล้วนะฮะ เมื่อกดยกเลิกจะต้องใช้พลังงานจำนวนหนึ่งด้วยนะฮะ ต่อมาก็คือการเพิ่มการสร้างไอเทม buff ทะเลทรายนะฮะที่ฐานเล่นแร่แปรธาตุ buff นี้สามารถใช้ได้เมื่ออยู่ในแผนที่ทะเลทรายนะครับ โดยเอฟเฟกก็จะเพิ่ม speed ในการเดินให้เร็วขึ้นนะฮะ ก่อนหน้านี้ก็เคยมีให้สร้างแล้วนะฮะแต่อยู่ดีๆก็เอาออกไปนะฮะแล้วเพิ่งกลับมาให้สร้างอีกในอัปเดตนี้นะครับ มาดูชุดแฟชั่นที่เพิ่มมาใหม่กันบ้างนะฮะ เพิ่มชุดแฟชั่นเซตฟอรี่สำหรับอาชีพผู้หญิงทั้งหมดเลยนะครับ ยกเว้นอาชีพชาย Corsair และโซลาริส เพิ่มชุดแฟชั่นเซตเพียริสสำหรับอาชีพ Hunter และ Windwalker นะฮะ และยังเพิ่มอาวุธแฟชั่นเซต Star of Malot สำหรับอาชีพ Hunter และ Windwalker ด้วยนะฮะ เพิ่มชุดแฟชั่นเซตคริสสำหรับอาชีพ Paladin นะครับ และสุดท้ายก็เพิ่มชุดแฟชั่นเซตโคโค่สำหรับอาชีพชายและ Corsair นะครับ มาดูในส่วนของกิจกรรมประจำสัปดาห์นี้กันบ้างนะฮะว่ามีอะไรเพิ่มเติมมาใหม่บ้างนะครับ กิจกรรมแรกนั่นก็คือกิจกรรม Go Support Event นะฮะกิจกรรมนี้ก็สำหรับผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นที่ไม่ได้ออนไลน์เป็นระยะเวลานานนะฮะโดยภารกิจของกิจกรรมนี้ก็จะให้เพื่อนๆเดิน quest หลักให้ถึงที่กำหนดนะฮะก็จะสามารถปลดล็อก เพื่อรับของรางวัลได้นะครับ โดยภารกิจส่วนมากก็จะเน้นไปทางเปิดบอสกวาดล้างต่างๆนะฮะ กิจกรรมต่อมานั่นก็คือกิจกรรมรูปปั้นภูตดำน้ำแข็งนะฮะ โดยกิจกรรมนี้ก็จะให้เพื่อนๆไปตีรูปปั้นน้ำแข็งในหมู่บ้านเทอร์เมียนะฮะ เวลาเกิดของรูปปั้นกิจกรรมพิเศษนี้ก็จะมีวันอังคารเวลาห้าโมงเย็นนะฮะ วันเสาร์สามทุ่มและวันอาทิตย์เวลาห้าโมงเย็นนะครับ เมื่อรูปปั้นเกิดก็จะมีไอคอนแจ้งเตือนที่ด้านข้าง minimap นะฮะ เมื่อเพื่อนๆกดที่ไอคอนกิจกรรมก็จะพาไปยังรูปปั้นนี้ได้นะฮะ ของรางวัลที่ได้รับก็ขึ้นอยู่กับ damage ที่เราสามารถโจมตีบอสตรงนี้ได้นะฮะ โดยจะแบ่งเป็นระดับ หนึ่งถึงสี่ นะครับ กิจกรรมถัดมาก็คือกิจกรรมเทอร์เมียน Fishing Festival นะฮะ กิจกรรมนี้ก็จะให้เพื่อนๆไปตกปลาในหมู่บ้านเทอร์เมียน เพื่อที่จะได้รับปลาพิเศษนะฮะและนำมาแลกของรางวัล ปลาพิเศษนี้สามารถตกได้ในหมู่บ้านเทอร์เมียนเท่านั้นนะฮะ ถ้าเพื่อนๆไปตกที่อื่นอันนี้จะไม่ได้นะครับ ต่อมาก็คือกิจกรรมเทอร์เมียน Coupon Exchange นะฮะ กิจกรรมนี้ก็จะให้เพื่อนๆใช้คูปองที่ได้จากกิจกรรมภายในหมู่บ้านเทอร์เมียนนะฮะนำไปแลกของรางวัลต่างๆ อีกกิจกรรมก็คือเทอร์เมียน Black Spirit Adventure นะฮะ กิจกรรมนี้ก็จะให้เพื่อนๆทอยลูกเต๋าเพื่อสุ่มรับไอเทมนะฮะ ลูกเต๋าก็สามารถหาได้จากกิจกรรมภายในหมู่บ้านเทอร์เมียนเท่านั้นนะฮะ และจะได้รับหิน Chaos ม่วงสำหรับอัปเกรดหินสมดุล สองร้อย ชิ้นเมื่อทอยลูกเต๋าครบทุกๆ หนึ่งรอบนะครับ กิจกรรมสุดท้ายก็คือกิจกรรม We Delivery the Warm Heart of an Adventure นะฮะ กิจกรรมนี้ก็จะมีร้านค้าพิเศษโดยจะใช้เหรียญรูปหัวใจในการแลกซื้อนะฮะ เหรียญนี้ก็สามารถหาซื้อได้ที่ เอ็น พี ซี กิจกรรมตามรูปเลยนะฮะ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะ ก่อนที่เพื่อนๆจะซื้อเหรียญก็ควรดูให้ดีๆนะว่าไอเทมที่ต้องใช้ควรซื้อเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรม Hot Deal ประจำสัปดาห์นี้นะฮะ โดยจะแจกใบ อี เอ็กซ์ พี และ drop หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลา สิบโมงเช้านะฮะ และแจกใบ อี เอ็กซ์ พี drop สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลา สี่โมงเย็นนะฮะ ส่วนกิจกรรม Server Hot Time ในสัปดาห์นี้ก็ไม่มีอีกเช่นเคยนะครับ เพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดของ patch อัปเดตวันนี้ หรือจะดูคลิปอื่นๆเกี่ยวกับเกม Black Desert Mobile ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะฮะ ถ้ามีแปลผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ